พ่อแม่ลุงป้าน้าผู้ใหญ่ทั้งหลายเริ่มสอนเด็กตั้งแต่เด็กเลยเกิดมาตั้งแต่สี่ขวบสามขวบเริ่มสอนเลยจะว่าไปแล้วเกิดปุ๊บสอนเลยดีกว่า <laughs> สอนให้เขารู้ว่าเสียงที่พูดอยู่นี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะลูกพ่อก็เป็นภาษาสมมุตินะลูกอาศัยเสียงนี้มาบอกว่านี่คือพ่อนะอาศัยเสียงนี้มาบอกว่านี่คือแม่นะลูกและหนู ก็มีชื่อหนูชื่อว่าบอยน้อยบอยน้อยเอ๋ยลูก คำว่าบอยน้อยเป็นชื่อภาษาสมมุตินะลูกหนูอย่างโง่ยึดว่าหนูชื่อว่าบอยน้อยจริงๆนะลูกเป็นภาษาสมมุติมาตั้งให้เรียกเพราะพ่อกับแม่ ชอบชื่อนี้มากเลยลูกหนูมีชื่อเรียกว่าบอยน้อยนามสกุลเพชรเกษมแต่นี่มันเป็นภาษาสมมุตินะลูกเราสร้างสมมุติขึ้นมาเพื่อมาไว้ใช้อยู่ในโลกสมมุตินี้ ภาษานี้เป็นเพียงเครื่องมือนะลูกเอามาไว้ใช้สื่อสารกันเฉยๆนะ หนูอย่ายึดในภาษานี้เด็ดขาดนะลูกนะพ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกให้เติบโตเพื่อจะได้เข้าใจโลกใบนี้แต่อย่ายึดว่าทุกอย่างมีตัวตนอยู่จริงนะลูกพวกเราจริงๆคือจิตลูกจิตเราคือความว่างเปล่าใสๆบริสุทธิ์เลยลูกหนูลองหนูลองกำหนดอ่ากำหนดรู้ถึงเสียงของพ่อกับแม่นะลูกนะหนูลองตั้งความรู้สึกอยู่กับเสียงพ่อกับแม่หนูได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมลูกนั่นแหละตั้งความรู้สึกอยู่กับเสียงนะหนูได้ยินเสียงเนี้ยมันไม่ได้ยินด้วยหูหรอกลูกแต่มันรู้ได้ด้วยจิตลูกหนูลองนึกแบบนี้ก็ได้ ถ้าเอาจิตออกจากร่างกายตอนนี้ลูกร่างกายเนี้ยก็ ล้มเลย รอเวลาเน่าเลยลูกมันก็จะเน่าเปื่อยเลยมีหูมันก็ไม่ได้ยินใช่ไหมลูกนั่นแหละมีสมองมันก็คิดไม่ได้ใช่ไหมลูกนั่นแหละมีหัวใจมันก็ไม่เต้นใช่ไหมลูก นั่นแหละเพราะพวกเราไม่ได้อยู่ในร่างกายนี้จริงๆหรอกลูกพวกเราจริงๆคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์อาศัยจิตตาสังขารนี่แหละเป็นเครื่องมือในการปรุงแต่งเป็นเครื่องมือในการเหนี่ยวนำให้พวกเราได้มาอาศัยอยู่ในภาชนะร่างกายเหล่านี้เพราะความที่ไม่รู้จิตมันไม่รู้ลูกจิตของพวกเรายังขาดปัญญาเพราะงั้นวิธีการก็คือว่าเราจะต้องสอนจิตลูกเราจะต้องพาจิตให้ตื่นรู้อยู่ภายใน โดยการฟังธรรมะลูกการฟังธรรมเป็นเหตุให้บรรลุธรรมนะลูกยิ่งเราฟังเราก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจไอ้ความเข้าใจนั่นแหละลูกอย่าไปถือครองว่ามีเราเข้าใจนะแต่พาจิตเข้าใจไปเรื่อยลูกเดี๋ยวพอจิตมันฟังบ่อยๆเข้าใจเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวมันจะคลายออกจากความหลงยึดแล้วมันจะเกิดพุทธภาวะโพล่งมันจะหลุดออกมาจากโลกแห่งจิตตสังขาร มันจะหลุดออกมาจากวัฏฏะนี้เกิดพุทธภาวะ น้ำตาร่วงลูกขนลุกสู้ไปทั้งตัวเกิดความรู้มากมายหรือแม้แต่เกิดความหมดสิ้นสงสัยว่าจิตดวงนี้ไม่เกิดแล้วเพราะงั้นเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยต้องฟังทุกวันลูกจนกว่าเสียงธรรมะนี้ จะดังอยู่ในจิตตลอดเวลาลูก เดี๋ยวจิตมันจะตื่นรู้ของมันเองทีนี้เพราะเสียงนี้มันจะคอยเตือนให้เราตื่นรู้ไม่โง่ยึดมันคิดแล้วเออช่างมันลูกมันนึกแล้วก็ช่างมันมีอารมณ์แล้วก็ช่างมันลูก
สนใจติดต่อสอบถามเพื่อพ้นจากทุกข์แอดเป็นเพื่อนชื่อแอดปัญญาเก้าพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ
ชีวิตนี้ไม่เคย